นี่ กำลังตุมๆกินอร่อยอร่อยบ่บ่บ่แหยดว่าติ บ่แหยะ บ่แหยะนี่ เห็นบ่ค่ะ
สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้ก็มาพบกับในวันหยุดนะคะวันวิสาขบูชานะจ๊ะ อ่าเมื่อนี้ก็เป็นวันหยุดนะคะก็เลยว่าไปวัดมาเรียบร้อยแล้วเราก็จะเดินป่าไปหาของกินของป่ากันดีกว่าจ้าพี่น้องจ้าภารกิจวันนี้จะไป หาดอกกระเจียวเพื่อ ติดไม้ติดมือมาด้วยอาจจะมีเห็ดมีอีลอกว่าสันละน้องพี่น้องนะไปจ้าย่างไปเรื่อยๆย่างไปเรื่อยๆอุปกรณ์ของเราก็จะมีเสียมมีถุงใบถุงย่ามนะจ๊ะเดินย่างย่างย่างไปย่างไปย่างไปพอหรือยังอุทุมพรอุทุมพรไม่พอแต่นางเอียงพอว่าพออะไรคะนี่ไงจ้าดอกกระเจียวอ่อนๆมาราคาขาวจั๊วจั๊วจั๊วเลยเดินต่อไปย่างต่อไปย่างต่อไปพออีกยังพอยังว้านะเอียงก็พออีกนะครูอ้อมพอไหมครูอ้อมไม่พอเลย <laughs> นี่เพิ่นเลียตัวไรเพิ่นเลยบอกว่าไอ้นี่น่าพอแล้วมาขุดเอาเลยสันนะขุดเอาขุดเนี่ยขุดเนี่ยขุดได้ปะได้ปะเอาว่าเพิ่นคือขุดส่งง่ายแท้เฮาคือขุดคงยากแท้ฮะ เอางัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดขึ้นก็ขึ้นเด้อบ่ขึ้นบ่ขึ้นเด้อขึ้นบ่ขึ้น อ่ะสะบัดสะบัดเพิ่นได้มาบักหากบักเหง้าก็ของขุดได้ส่ำใด ทำไมมันมีบักหินเยอะจังเลยอย่าเพิ่งวินหัวนะจ๊ะพี่น้องเอาขุดได้บ่ได้เยอะได้บ่ได้ได้บ่ได้หนึ่งสองสามงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดอันนี้ขึ้นไปขึ้นไป ได้แล้วพี่น้องมาเบิ่งนี่จ้าดอกแรกของครูอ้อม นี่แหละได้แต่ดอกขาบ่ได้บ่เป็นหยัง ไปต่อจ้าได้บ่ล่ะบ่ย่าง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 ขึ้นดอยย่างไปก็ย่างมาอืมเอาจ้าไปอีกจ้ะ เพื่อเราจะเจอนี่เดินนั่งหน้าขึ้นมาเรื่อยๆก็เริ่มเจอเยอะขึ้นเยอะขึ้นกำลังดอกกำลังบานเลยนะจ๊ะดอกกระเจียวขาวนะจ๊ะนี่สวยงามงามทองเรื่องเดินต่อไปจ้ะพี่น้องจ้า เนื่องจากว่าเราก็สายตาไม่ค่อยดีเราก็เดินตามถ่ายถ่ายตามนายเอียงและคณะนี่ได้ไม่อะไรไหมจ๊ะเพิ่นก็ตาดีแต่บุกูอ่องกูไปจักเทียบุ <laughs> อ้าวย่างค่ะพี่น้องจ๊ะนี่อันนี้เป็นว่ากอสดๆดอกดอกเล็กๆเนี่ยอร่อยนะจ๊ะ ลวกก็อร่อยเลยนะจ๊ะทำน้ำพริกก็หอมยั่วๆเลยนะเว้ยบอกเลยเพิ่นว่ามันแซ่บเด้อพี่น้องนี่อ่อนๆว่าซะน้องประทันได้บานเลย จ้ะ กอเดียวเนี่ยโผล่มาตั้งสี่ดอกแม่จ้าพี่น้องโอ้ยสะเมียนอ่อนซ้อนเว้นน่ะโอ้ยขาวจั๊วจั๊วอ้วนน่ะไปต่อจ้า เดินต่อไปต่อไปนี่ครูอ้อมก็เจอเองจริงๆแล้วเจอคนเดียวเลยไม่ได้นี่เจอแล้วก็ขุดเลยงัดงัดอือขึ้นแล้วเอ้ยงัดสองบาทขึ้นแล้วบ่หือ อันแน่นี่ฝีมือของกระคองนี่นะพี่น้องจ้าไปต่อจ้าพี่น้องจ้าโอ้ยย่างไปเรื่อยๆกับพอบรรยากาศก็สวยงามนะก้อนหินมันกับสวยก้อนหินเรียงรายสวยงามมาก และก็เจอดอกไม้ป่าที่สวยงามไม่รู้เป็นดอกอะไร แต่ก็มีกลิ่นหอมมาก เห็นไหมจ้าหอมไม่หอมมาแรงก็มาตอมมาต่อยนะจ๊ะพวกน้ำผึ้งเขาก็มาดูดน้ำหวานหอมห่วยห่วยเดินต่อมานะยังเจออีกแล้วพี่น้องอยู่โขดหินเลยบาดนี่เขาก็แทรกก็ซึมอยู่ตามนี้ตอนนั้นเบิ่งแม่ดอกจีน้อยๆ
มันจะมุดอ่ะ มุดไป อืม สวยมากค่ะ
โอ้ยยกขึ้นมามึงเพิ่งขุดก็ได้การคู่ความขุดก็บ่ได้การ
อืม
ไม่เป็นไรหยับมาอีกนิดนึงหยับมาอีกนิดนึงเขาก็พออีกแล้วนี่นะเอียงก็พออีกแล้วนี่พอเลย
จ้ะ ตาดีครับ อืมนี่จ้ะ
อันนี้ก็ยิ่งอ่อนนะจ๊ะผ่านนะพี่น้อง
ลงทุนด้วยนี่
โอ้ยอ่อนซ้อน
ลงทุนขนาด
ไปดึงมาไหมนั่นโอ้
นี่สี่ผ่านแล้ว
ยเสียงดักป๊อกนี่
โอ้
นี่จ้าอยู่ใกล้ๆกันนี้ได้อยู่ประมาณสี่ห้ากอนะจ๊ะพี่น้องจ้าอุ้ยงามอีกแท้ละงามขาวจั๊วๆเลย
แซ่บขนาด จ้า ไป
ไปต่อจ้าอ่ะเดินทางมา
ลงทุนอีหลีตอนนี้ออกมาแล้วเด้อจ้าเดี๋ยว
เอาให้เบิ่งสำนีแล้วมาเบิ่งกันค่ะเดี๋ยวกำลังสิเดินทางออกมาเนาะ
เดี๋ยวพามาเบิ่งว่า ได้หลายปานใดอืมมันทันได้ออกหลายหรือว่าเพิ่นมันออกแล้วมันเราเราเก็บบ่ทันเดี๋ยวมาเบิ่งว่าได้หลายบ่จ้ะอืมน่าจะพันอะละมุดทางไหนอะละมุดมาเบิ่งจ้าว่าได้หลายปานใดมาเลยเทเลยก็ได้ค่ะอันนี้ก็หาได้ประมาณนี้เลยจ้ะพี่น้องจ้าดอกงามๆ <laughs> เดินนะอันใดงามๆอันใดเขาเอิ้นว่าอ่อนๆอันนี้แต่อันนี้เด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย
อ่อนๆหัวแต่สิออก
แต่สิออกก็ได้อยู่ประมาณนี้แหละค่ะนี่
พอได้ลวก
โอ้ยดอกกะกินแนวเลยนี่ละจ้ะได้อยู่ประมาณนี้ละเพื่อนอืมมีแต่ดอกงามๆพี่น้องเพิ่นว่ามันกำลังบานนี่กำลังตุ่มๆกินอร่อยอร่อยบ่บ่บ่แหยดว่าติบ่แหยะนี่เห็นบ่ค่ะอ่าของป่าจ้ะมื้อนี้ไปจ้านี่ดอกมันอืมอร่อยอร่อยจั่งซี้แซ่บแม่นบ่
อืม
กรอบโอเคค่ะบ๊ายบายพอแล้วภารกิจหาของป่ามื้อนี้ เดี๋ยวรอบหน้ามาใหม่มาหาอีหลอกกับเห็ดเด้โอเคบ๊ายบายจ้า